อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่ Life Ladprao Valley นะ 35 ตารางเมตรเข้ามาเจอครัวนะ เป็นห้องที่มีการแบ่งสัดส่วนดีนะ มีตู้รองเท้านะฮะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอโซนทานข้าวนะ โซนทานข้าวนี่จะวางเป็นสีที่นั่งก็ได้ แต่นี้เขา ทำแบบเป็นตู้ยื่นออกมานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มีพื้นที่เหลือเขาก็ทำเป็นตู้โชว์ได้อีกนะ อันนี้ด้วยความที่มันเป็นห้องตัวอย่างแหละนะ ส่วนห้องนะฮะ เนื่องจากว่ามันจะมีบานเลื่อน3ตอนนะกั้นห้อง ตรงนี้ก็จะเป็น โซฟานะครับ กระจกก็ใหญ่ตามมาตรฐานไลฟ์นะ ก็โอเคนะ พอเราวางม่านวางอะไรไปครบมันก็ดูแบบ ดูไม่ได้ติดอะไรนะครับ อันนี้ผนังทีวีนะ ใหญ่อยู่เหมือนกัน นะครับมองย้อนไปห้องนี้ 35 ตารางเมตร แต่มันแบ่งฟังก์ชันได้เยอะ แล้วก็มันมีความโล่งนะ ผมว่า เป็นเสน่ห์ของห้องนี้นะครับ ส่วนของห้องนอนนะ ห้องนอน อันนี้วางเตียง queen size นะครับ แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าได้นะฮะ มีช่องวางกระเป๋า มีตู้เสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้าเป็นบานเลื่อนนะฮะ ด้านหลังให้เป็นกระจกเงาเลย นะครับ ห้องตัวอย่างก็แต่งมาหรูหราดีนะครับ ส่วนบานในห้องนอนก็จะเป็นแบบบานเปิด นะครับ แต่ด้านบนเขาจะเอาคอมแอร์ไว้ ซึ่งก็ นิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าได้กระจกที่เต็มซ้ายสุดถึงขวาสุดอยู่ นะครับ ถัดมาคือห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็มาตรฐาน ห้องน้ำ VIP เป็น ยก step นะ เป็นห้องน้ำแบบ สร้างสำเร็จรูปนะ ยก step ขึ้นมา อ่างล้างมือสุขภัณฑ์ shower นะครับ โอเค ผมว่านี่เป็นห้องที่ดีนะ 35 ท่านอยู่ 1 ห้องนอน 35 ผมว่าซื้อ type เนี้ยโอเคเลย